สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงของชาวลัคนาราศีกันกันนะคะว่า ชาวลัคนาราศีกันใน อี พี ที่สองของเดือนพฤษภาคมนี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ปัจจุบันเอออดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณเหมือนความรักเด็กๆ ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นความรักบริสุทธิ์ความรักที่ได้มาจากการได้เจอใครสักคนที่คุณเป็นความรักแรกหรืออ่าเป็นความรักแรกความรักเริ่มต้นของคุณเลยนะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญมันคือโอกาสโอกาสที่คุณจะได้ทำโอกาสที่คุณจะได้เจอใครสักคนโอกาสที่คุณได้ทำอะไรบางอย่างนะคะถึงแม้ว่าการได้ทำอะไรครั้งนั้นมันอาจจะล้มเหลวลงไปนะคะมันล้มเหลวลงไปแล้วเพราะคุณได้ทำมันไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณก็จะสู้ค่ะคุณเห็นชายคนนี้ไหมคะเขาสามารถเสิร์ฟแก้วใบนี้ให้กับลูกค้าได้ถึงแม้ว่าจะมีแก้วอีกอีกใบหนึ่งแตกลงไปคุณก็ยังมีความหวังอยู่ค่ะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆแต่ก็มันก็ยังมีหวังถึงแม้ว่าตัวคุณคุณเองก็ดื้อเหมือนกันนะคะคุณก็เป็นราชาถือถ้วยมันเป็นความดื้อรั้นมันเป็นความดันทุรังของคุณที่จะไปต่อกับความรักในครั้งนี้ค่ะชาวกันตัวคุณน่ะเป็นคนเข้มแข็งนะคะคนกันเป็นธาตุดินความรักในปัจจุบันมันก็ยังไม่ชัดเจนนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความสุขความรู้สึกว่าระมุนระไมอะไรก็ตามแต่มันยังมาไม่เต็มร้อยค่ะมันมาไม่เต็มที่มันยังมีอะไรปกปิดบางอย่างอยู่เหมือนกับว่าตัวเขาอาจจะมาหาคุณแบบไม่เต็มร้อยอาจจะมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆเพราะอะไรคะอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีเรื่องวุ่นวายอะค่ะมันเป็นเรื่องวุ่นวายระหว่างคนสองคนสามคนนี้อะค่ะมันจะมีเรื่องให้คิดมากเป็นการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่คนมือที่สามอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้อาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้อาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันก็ได้ตรงนี้ค่ะมันทำให้ความรักของคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะแต่ตัวคุณก็ฝ่าฟันมันไปคุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะเขาถือเขาใช้เชือกเส้นเดียวเพื่อจะเขาเรียกว่าที่จะย้ายรูปปั้นใบนี้ค่ะแต่มันหนักมากแต่เขาก็ย้ายมันไปด้วยตัวเองด้วยเพียงลำพังนะคะก็เหมือนกับตัวคุณนะมีความพยายามเหลือเกินที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยตัวคุณเองคุณใช้สติใช้ความแข็งแรงใช้ความมั่นใจของคุณนะคะเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างที่ยากลำบาก มากๆเลยนะคะ แต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ คุณเป็นราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าก็เป็นชายที่คิดมาก เป็นชายที่ คือ หมกมุ่นอยู่กับเรื่อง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 ที่ไม่สบายใจอะค่ะ คุณก็ควรจะออกมาได้แล้วนะคะ หากว่ารักครั้งนี้ของคุณมันมีอุปสรรคมีปัญหาไม่สมหวังหรือได้ผิดใจกัน ตัวคุณเองก็อาจจะเติมเต็มความรักของคุณได้ด้วยตัวคุณเองก็ได้นะคะ คุณเห็นถ้วยใบนี้ไหมคะ มันมีน้ำพุออกมา มีนกพิราบขาวบินมา คุณอาจจะได้รับข่าวดี หรือความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่าง คุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะรักตัวเองก็ได้นะคะ คุณอาจจะเติมเต็มความรักของคุณด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ค่ะ อนาคตนะคะ คุณจะ เจอกับสิ่งดีๆ เจอกับรักดีๆก็ได้ค่ะ มันเป็นสิบถ้วย มันเป็นความรู้สึก ที่เต็มเปี่ยม เป็นความรู้สึกที่สบายใจมากขึ้น เป็นความรู้สึกที่ มันเหมือนกับตัวคุณได้ทำอะไรไปหลายๆอย่างแล้ว แล้วมันก็ประสบความสำเร็จนะคะ คุณเห็นผู้ชายคนนี้เขาเป่าขลุ่ย แล้วก็ผู้หญิงที่ยืนอยู่บนหน้าต่างนั่นนะคะ เขายกธงขาว เขายอมแพ้ผู้ชายคนนี้ค่ะ นั่นก็คือความสำเร็จที่เขาจะได้มาเห็นไหมคะ แล้วมันก็จะมีข่าวดี มันจะมี เรื่องราวปรากฏขึ้นมา ใครที่ทำอะไรกับคุณไว้ คุณได้ทำอะไรกับใครไว้ มันจะปรากฏขึ้นมา มันจะได้รับผลสำเร็จ ถ้าคุณทำดี คุณก็จะได้ รับสิ่งสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณทำไม่ดีกับใครไว้ ใครทำไม่ดีกับคุณไว้ มันก็จะเปิดเผยออกมา ความลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้นะคะ ชาวกันค่ะ มันจะออกมา มันจะเปิดเผยออกมาให้คุณได้เห็น แล้วคุณก็จะเป็นราชินีเหรียญ คุณก็จะสง่างาม คุณก็จะสุขสมหวัง ถึงแม้ว่า บางครั้งคนคนนั้นหรือตัวคุณเองอาจจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันคือฉันสวยแล้วก็รวยมากประมาณนี้ค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ คุณจะฝ่าฟันมันต่อไปแล้วก็สู้มันต่อไป เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ เริ่มต้นทำอะไรที่คุณไม่เคยทำถึงแล้วก็มันเป็นความเด็ดเดี่ยวมากค่ะ หนึ่งไม้เท้ามันเป็นความคิด การตัดสินใจที่ มั่นคงแล้วนะคะ คุณทำอะไรหลายๆอย่างมาแล้ว มันก็จะดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะตัดสินใจได้แน่วแน่แล้วนะคะ เรามาดูให้ขยายกันค่ะ ว่าชาวกันจะ ทำยังไงต่อไปนะคะ ชาวกันตัวคุณ The Lover มันมีความรักความสุขสมบูรณ์ คุณอยากให้ใครสักคนมาดูแลคุณเอาใจใส่คุณอย่างเต็มที่ แต่บางมันมีความรักอยู่ในนั้น คุณอยากจะไปต่อกับความรักครั้งนี้ คุณคาดหวังว่าอยากจะมีคู่ อยากจะไปต่อกันมีความรักที่เต็มเปี่ยม แล้วคุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของเขากันนะคะว่า ตัวเขาคิดยังไงกับคุณ ตัวเขานะคะ ตัวเขายังเย็นชากับความรักครั้งนี้อยู่ เขายังชั่งใจอยู่ว่าเขาจะไปต่อกับคุณยังไง เพราะว่าเขาก็มีดอกไม้มาให้คุณ แต่ความรักครั้งนี้มันดูเหมือนมีอุปสรรค มันแข็งกระด้าง มันจืดชืดไป เขายังชั่งใจยังคิดหนักอยู่ค่ะว่าจะจัดการยังไงกับความรักครั้งนี้ เขาก็มี เขาเรียกว่าเขากำลังหยุดคิด หยุดพิจารณาว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณยังไงดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเดินจากคุณไปก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาแล้วยังไม่แน่ใจในตัวเองก็ได้ค่ะ ก็เลยต้องชะลอความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปกันนะคะว่า ชาวกันคุณจะรู้สึกนึกคิดในแบบไหนนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็จะพร้อมที่จะเผชิญปัญหาตรงนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณพร้อมที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ เพราะว่าคุณใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ เขาเรียกว่าเป็นกำแพงเป็นเกราะป้องกันให้ตัวคุณรอดพ้นจากสิ่งที่จะเกิดขึ้น รอดพ้นจากความรักใหม่ๆ รอดจากความรักที่แย่ๆได้นะคะ เรามาดูไพ่ขยายกันค่ะว่า สรุปแล้วในใจลึกๆของคุณจริงๆจะเป็นแบบไหนจริงๆค่ะ ไพ่ก็บอกมาบอกว่าตัวคุณอะ Imply your positive momentum ตัวคุณน่ะ เขาเรียกว่าจะอยากจะออกไปเจอกับสิ่งใหม่ๆ อยากจะไปเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ อยาก อยากจะไปเผชิญโลก อยากจะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะคะ เห็นเด็กคนนี้ไหมคะ เขาเดินเล่นน้ำที่ใสบริสุทธิ์อยู่ด้วยตัวเอง เขาอยากจะลองเห็นว่า จะลองว่าที่เขาเดินลงไปมันจะลึกขนาดไหน เขาก็พยายามเดินลงไปค่ะ อีกไพ่หนึ่งก็เป็น New Express of Positive ก็คือมันเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ที่คุณอยากจะก้าวออกไป ที่คุณอยากจะไปเริ่มต้นค้นหา คุณ พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยากจะรู้ว่าโลกในอนาคต ที่คุณจะต้องเจอมันเป็นยังไง คุณพร้อมที่จะเผชิญกับมันค่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบชิลๆแบบสบายๆ เห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขานั่งชิงช้า อย่างสบายใจ คุณไม่กลัวปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นที่จะตามมาค่ะ เพราะว่าคุณได้เผชิญเรื่องเลวร้ายมามากพอแล้ว แล้วมันก็เป็นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นมา เอาละค่ะ ชาวราศีกันคะ ไม่ว่าตัวคุณเองนั้นจะเคยเจอปัญหาอะไรมาก็ตามนะคะ สิ่งไหนที่เป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณ ไม่ว่าไม่ว่าสิ่งนั้นคุณจะต้องการมันหรือเปล่า แต่ถ้าสิ่งไหนถ้าไม่ใช่ของคุณ ต่อให้คุณต้องการมันมากแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะไขว่คว้าได้ มันไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้นานค่ะ มันก็จะ จากคุณไป เพราะว่า สิ่งนั้นมันไม่ใช่ของคุณ เอาละค่ะ ชาวกันคะ ขอให้คุณมีความสุขในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นเรื่องร้ายๆ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามา เพราะโลกของเราหมุนไปเป็นวินาที ใครที่บอกว่าตัวเองอะโชคร้ายจังเลย มันไม่จริงหรอกค่ะ มันไม่จริงเลย มันก็เป็นโชคร้ายแค่ช่วงสั้นๆ ในเมื่อเขาเรียกว่าเมื่อคุณ เมื่อฟ้าเปิดโอกาสเปิด สิ่งดีๆ มันก็จะเข้ามาค่ะ ฟ้ามักจะสดใสเวลาหลังฝนตกอยู่แล้ว ชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเจอสิ่งที่ร้ายๆมา หากสิ่งร้ายๆมันคลายไป สิ่งดีๆก็จะเข้ามา ขอให้คุณเปิดใจยอมรับมัน สิ่งนั้นก็จะเข้ามาเป็นสิ่งที่ดี คิดบวกไว้ค่ะ คิดบวกไว้แล้วคุณจะเป็นคนที่เหนือโลก ไม่สามารถมีใครจะต้านทานคุณได้ ขอให้ชาวกันโชคดีในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ